ครับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับหลังจะมีการพบนักท่องเที่ยวชาวไนจีเรียที่จังหวัดภูเก็ตติดเชื้อโรคฝีดาษลิงนะครับนะเป็นรายแรกของไทยหรือว่าฝีดาษวานรนี่แหละ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลถึงผลกระทบต่อการท่องเที่ยว แต่ล่าสุดจาก การตรวจสอบนะครับผู้สัมผัสเสี่ยงจากนักท่องเที่ยวรายดังกล่าวยังไม่พบว่าติดเชื้อเพิ่มเติมนะแต่โรคฝีดาษวานรนี้นะครับมีความน่ากลัวแค่ไหนต้องป้องกันกับพันธุ์พืชหากเชื้อติดแล้วเนี่ยต้องทำกับพันธุ์พืช
อืม
เราไปแก้ประเด็นเรื่องนี้กันนายแพทย์กูทักกูเกียรติกูลครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับอยากให้ทำความรู้จักเรื่องของฝีดาษวานรนิดนึงนะครับว่าเป็นเชื้อโรคโรคติดต่อชนิดไหนและจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโรคอุบัติไหมหรือไม่ครับน่าคลาดผันพือมั้งครับ
ครับเชื้อไอ้ฝีดาษลิงเนี่ยมันก็เป็นเชื้อที่ติดจากเชื้อไวรัสอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ามาเป็นอุบัติเป็นโรคอุบัติไม่ ถ้าเกิดนอกพื้นที่ของประเทศแอฟริกาเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่
อ
แต่ถ้าในแอฟริกาเองนี่เขาถือว่าเป็นโรคที่เขาพบอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วก็ไม่ได้เป็นอุบัติใหม่สำหรับในไทยเองก็ถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ครับที่ว่าได้เกิดขึ้น
ืม
พอไปเจอเคสแรกของเมืองไทยเป็นครับ
อืม ค่ะ
อืมเป็นไวรัสนะครับอยู่ในสายตระกูลไหนกับไวรัสพวกนี้
เป็นเขาเรียกเป็นพ็อกซ์ไวรัส ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ตระกูลพ็อกซ์ไวรัสคนละเชื้อกับไอ อีสุกอีไส้นะแต่ว่ามันก็
อืม
อืม
เป็นเชื้อไวรัสเหมือนกัน
ค่ะ
ถึงขั้นเสียชีวิตไหมครับความรุนแรงมันเนี่ย
มันเป็นโรคที่ให้เองภายในช่องซึ่ง4 อาทิตย์แต่ว่าจะมีอาการรุนแรงในคนที่มีโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง
อืม
นะเป็น HIV หรือว่าเป็นคนท้อง หรือว่าเป็นเด็ก แต่ต้นหมากผมก็จะมีภูมิคุ้มกัน ต่ำนะครับตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยมีเพิ่งมีรายงานคนเสียชีวิต3
ค่ะ
คนเองที่สเปนกับที่บราซิลที่สเปนกับ
ค่ะ
อืม
ที่บราซิล
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ค่ะอยากจะให้คุณหมอช่วยยืนยันสถานการณ์ล่าสุดค่ะว่านอกจากชาวไนจีเรียรายแรกแล้วตอนนี้ที่ไทยเรามีผู้ติดเชื้อเพิ่มหรือไม่แล้วก็จากการตรวจสอบกลุ่มเสี่ยงตอนนี้พ้นเป็นพันธุ์พืชมั้งคะ
ครับตอนนี้ของเมืองไทยที่มีการรายงานจริงๆตอนนี้คือมี2 เคสครับก็คือที่รายแรกก็ที่เป็นข่าวกันอยู่ก็คือชาวไนจีเรียอายุ27
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ครับ
นะครับที่เจอไปแล้วก็ในกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง ของชาวไนจีเรียเนี่ยนะครับทั้งหมด19คนก็ทีมงานสาธารณสุขทีมสอบสวนเนี่ยถึงเราก็มีครอบคลุมทุก จังหวัดทุกอำเภอของในประเทศไทยอยู่แล้วเขาก็ได้ลงไปตรวจสอบ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในส่วนไนจีเรียนะทั้งหมด19คน
ค่ะ
นะใน19คนนี้เราเจาะเลือด
อืม
เราก็สวอปเชื้อตามแผลตามในคอเนี่ยเราก็ไม่พบเชื้อ ยังไม่มีใครพบเชื้อและยังไม่มีใครมีอาการคลายพื้นขึ้น
อืม
ซึ่งใน 19คนกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยเราจะติดตามอีก21วัน เนื่องจากว่าระยะฟักตัวเขายาวอ่ะ
อืม
ที่
ค่ะ
อืม
ดาดลิงใน21วันเราก็ตาม ให้สังเกตอาการแล้วก็ เมื่อครบ21วันแล้วเนี่ยเราจะทำการเจาะเลือดเพาะเชื้อสวอป คอหรือสวอปถ้ามีแพ้เราก็จะเพาะเชื้อดูอีกติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
นี่ในส่วนของภูเก็ตนะยังไม่มีใครมีอาการ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนรายที่สองของประเทศเนี่ยก็คือเกิดที่กรุงเทพ
อืม
นะเป็นชายไทย47ปีแต่เขาก็มีพฤติกรรมเสี่ยงอะเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
มีพฤติกรรมเสี่ยง นะก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลอาการก็ไม่มาครับแต่ว่ามีพื้นขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วก็กลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยประมาณ 10-11 คนก็เป็นกลุ่มในครอบครัว นะครับเป็นคนในครอบครัวแล้วก็เขาก็
ค่ะ
รอบแรกนี่พอเจอสัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยเขาก็ทำการเจาะเลือดเพาะเชื้อเช่นกันก็ยังไม่พบเชื้อแล้วก็เฝ้าดูอาการจนครบ21วันครับ
ค่ะ
อืมครับการติดต่อนี่ครับติดต่อยากไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยและติดต่อทางไหนมั่งครับ
พี่ดาลิงติดต่อ นายไม่ง่ายคือติดต่อยากอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันไม่เหมือนโควิดอะครับเพราะการติดต่อเนี่ยมันเข้าใจคำว่าสัมผัสโดยตรงกับผู้ติดเชื้อ
อืม
โดยตรงนี่สัมผัสโดยตรงนี่คือถ้าเป็น ใช่ อธิบายแบบ อะไรเนื้อแนบเนื้อไปเนี่ย
อืม
อ๋อ
ครับ
หรือว่าไปเนื้อแนบเนื้อหรือว่าไปสัมผัสสารขัดลั่งเช่นน้ำน่อง
อืม
น้ำเรื่องที่แพ้
อืม
หรือว่าไอจามไส้นากันแบบระยะใกล้ชิด
อืม
ครับ
แบบนี้เนี่ยจะมีโอกาสสูง เพราะการป้องกันเนาะการป้องกันเนี่ยก็คือUniversal Prevention เนี่ยนี่คำนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมใส่หน้ากากหรือ ล้างมือบ่อยๆระยะห่างเนี่ยใช้ได้เลยนอกจากป้องกันโควิดแล้วยังป้องกัน ฝีดาษลิงได้ด้วย
อืม
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้ที่ได้รับเชื้อฝีดาษลิงไปแล้วเนี่ยค่ะพอรับเชื้อไปแล้วที่มีอาการพันพรือค่ะแล้วก็อันตรายขนาดไหนกันบ้างคะ
อาการที่เห็นชัดก็คือมีผื่นขึ้น
ค่ะ
อาจจะขึ้นเฉพาะทีหรือขึ้นทางตัวแล้วแต่กรณีของคนไข้แต่ว่าอาการรวมเช่นมีไข้มีต่อมน้ำเหลืองโต
ครับ
ตรงนี้ เราก็จะสงสัยเรียกว่าข่าวค่ายว่าอาจจะเป็นฝีดาษลิงได้
ค่ะ
อืม ไม่
ส่วนมากพวกนี้ให้เองครับได้ยังดีใจให้เองประมาณใน2
ครับ
ถึง 4 อาทิตย์เนี่ยให้เองแล้วก็อาการไม่รุนแรง นะครับแล้วก็
ไม่ถึงเสียชีวิตนะครับ
แล้วคนที่มีอาการเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นเรามีพื้นขึ้น
ครับ
เราจะมีพื้นขึ้นเราก็จะสังเกตเห็นเราก็เว้นระยะห่างได้ครับ
ครับคุณหมอครับผมปัจจุบันเนี่ยพอเกิดขึ้นเนี่ยกลัวนักท่องเที่ยวจะไม่กล้าเดินทางไปเที่ยวจริงๆมันมีวิธีป้องกันมันหรือบ้างครับ
เพราะ เรื่องนักท่องเที่ยวที่เข้าตอนนี้มาตรการเฝ้าระวังของจังหวัดเองของจังหวัดภูเก็ตเองนี่ก็สร้างความมั่นใจได้ครับว่ามีความปลอดภัยในการที่จะเข้าไปท่องเที่ยว นะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าในการเฝ้าระวังเนี่ยเราจะเฝ้าระวังอันที่หนึ่งนี่คือที่ ช่องทางเข้า ประเทศอ่ะเพราะพวกนี้
อืม
ส่วนมากประเทศกลุ่มเสี่ยงตอนนี้ที่เป็นมาก็คือทางยุโรปกับทางอเมริกา นะครับเพราะฉะนั้นทางช่องทางเข้าประเทศเนี่ยก็จะมีการดักจับตรวจจับผู้ที่มี ไข้แล้วมีผื่นขึ้นสังเกตว่ามีผื่นขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
นะก็มีที่ซ่องจุดก็คือที่ด้านควบคุมโรคระหว่างประเทศ
ครับ
ด้านหนึ่งละอีกด้านก็คือที่ตม.ด้านตม.เขาก็ช่วยสังเกตการถ้าใครมีอาการมีผื่นขึ้นเนี่ยเขาก็เรียกว่าเข้าค่ายสงสัยเนี่ยก็จะถูก จับมาถูกเชิญตัวมาฟังสังเกตอาการแล้วก็สวอปเจาะหาเชื้อ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ช่องทางที่ซ่องที่เฝ้าระวังในจังหวัดเนี่ยก็คือ เนื่องจาก เราจะพบว่าไอ้ฝีดาษลิงเนี่ยมันจะพบในคนที่มี พฤติกรรมเสี่ยงเช่น ที่เป็นข้าวเช่นหลักลมเพศหรือ ส่วนมากจะพบในกลุ่มหลักลมเพศอย่างที่เราทราบกันเนี่ยอย่างเช่นเคสซ่องนี่ก็เช่นกันเพราะฉะนั้น
อืม
คนไข้ที่เดิน walk in เข้าไปในโรงพยาบาลมีไข้มีผื่นขึ้นต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยนะถ้าหมอสงสัยแล้วเนี่ยหมอก็จะ ทำการเจาะเลือดสวอปแล้วก็ รับตัวไว้ดูอาการที่โรงพยาบาล1 ถึง 2 วันครับกว่าผล
อืม
สวอปเนี่ยจะออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่โรงพยาบาลเราก็มีการดักจับ นะครับแล้วในคลินิกเอกชนเอง
อืม
ก็ให้ความร่วมมือในการดักจับผู้ป่วยที่มีไข้มีผื่นขึ้นหรือว่าเข้าค่ายสงสัยโดยเฉพาะในคลินิกของหมอโรคผิวหนังคลินิกของโรคเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญ
ค่ะ
ในการช่วยดักจับต้องช่องทางนี้ครับ
ค่ะ แล้วแต่เดียวคุณหมอบอกแล้วว่าโรคฝีดาษลิงเนี่ยค่ะไม่รุนแรงสามารถหายเองได้แต่ว่าในกรณีที่ใครเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงหรือว่าไปในพื้นที่เสี่ยงค่ะต้องสังเกตอาการว่าถ้ามีอาการพันพรื้มั่งแล้วควรจะไปพบแพทย์ค่ะ
ครับ
อาการสิ่งสำคัญคือมีผื่นขึ้นรวมกับมีไข้เมื่อยตัวต้องนำเรื่องโตนะครับแต่การที่ชัดๆก็คือถ้ามีผื่นขึ้นหรือสงสัยนี่ก็ให้มาพบแพทย์ได้ครับ
อืม
อืมนะครับตอนนี้มีวัคซีนมียารักษาโรคครับคุณหมอปัจจุบันมีอยู่หรือไม่ครับปันปลื้อครับ
ครับเรื่องการรักษายาหลักเอาเรื่องยารักษาก่อนเนี่ยมันยังไม่มียารักษาโดยตรงโดยเฉพาะ
ครับ
ฝีดาษลิงก็เป็นการรักษาตามอาการ ครับเพราะฉะนั้นการรักษานี่ก็คือรักษาตามอาการแล้วก็หลับไปรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่ในห้องแยกมีห้องน้ำในเนี่ยก็คือป้องกันว่าไปสัมผัสกับคนอื่นเท่านั้นเองแต่ติดไม่ง่ายใช้คำว่าติดไม่ง่ายเพราะว่า ต้องสัมผัสกับน้ำเรื่องน้ำน่องแล้วก็ไอ้มือเราเนี่ย อาจจะต้องมีแผลเปิด
อืม
แผลอะไรเนี่ยมันจะทำให้ติดง่าย
ครับแต่ประเทศไทยเรามียานะครับคุณหมอนะครับมีสต็อกอยู่นะ
ย่ามันก็ย่างที่แจ้งว่ายังไม่มี
โดยกล้องไม่มีครับ อืมครับคุณหมอครับ ไปด้านการบริหารจัดการโรงพยาบาลครับมีการคัดแยกผันปลื้อบ้างครับว่ามีการระบาดเรามีการวางแผนปลื้อบ้างครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับคุณหมอครับได้ยินครับ
ค่ะคุณหมอได้ยินไหมคะ
ด้านบริหารจัดการกันบ้างคุณหมอครับเรามีการคัดแยกผู้ป่วยมีการป้องกันการระบาดผันปลื้อบ้างครับมีแผนผันปลื้อบ้างครับ
เอาตอนนี้เรื่องการขัดแย้งผู้ป่วยยั่งที่แจ้งครับว่าเรามีการเฝ้าระวังก็คือหนึ่งช่องทางเข้าระวังประเทศซ่องในตามคลินิก
อืม
ของโรงพยาบาลหรือคลินิกโรคผิวหนังคลินิกโรคเพศสัมพันธ์ถ้าเจอผู้ป่วยเข้าค่ายก็คือหลับตัวไว้รักษา
ค่ะ
ไม่ใช่หลับตัวหนึ่งถ้าเป็นจริงรักษาในโรงพยาบาลกักตัวจนแผลแห้งสะเก็ดแห้งอันที่
อืม
ค่ะ
สองคือ เข้าค่ายเนี่ยก็คือ หลับตัวไว้ในโรงพยาบาล1 วันหรือ2 วันจนกว่าพ่นเล็บจะออก ถึงใช้เวลาวันหนึ่ง
อืม
ไม่เกิน2 วัน
ค่ะ
พ้น
ครับ
ก็จะได้พ้นเล็บออกครับ
อืม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสุดท้ายค่ะคุณหมอคะอยากใจคุณหมอได้เน้นย้ำความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนค่ะถึงมาตรการในการควบคุมโรคแล้วก็ เวลาไปเที่ยวภูเก็ตปลอดภัยแน่นอนค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องมาตรการป้องกันเนี่ยก็ให้ความมั่นใจว่าเราทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยมีมาตรการป้องกันฝีดาษวานรฝีดาษลิงเนี่ยนะก็ย่างแจ้งนะครับ
ครับ
ตามคลินิกและตามโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีการเฝ้าระวังดักจับผู้ป่วยที่เข้าค่ายเช่นมีไข้รวมกับ มีผื่นขึ้นหรือว่ามีไข้รวมกับเดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง โซนพื้นที่เสี่ยงหรือมีพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะหลับตัวไป เฝ้าสังเกตอาการรอผลเล็บออกถ้าว่าปกติก็สามารถกลับบ้านได้
อืม
ตรงนี้ก็ให้ความมั่นใจว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้การรักษาดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้วครับ
อืมนะครับ
ในส่วนยาเนี่ยเรื่องการรักษาเราก็รักษาตามอาการยังไม่มียารักษาตาม ไม่มียารักษาโดยเฉพาะโดยตรงนะครับแต่รักษาตามอาการต่ออาการพวกนี้ส่วนมากเนี่ยก็จะให้เองภายใน2
อืม
ถึง 4 อาทิตย์ครับ
ครับสุดท้ายคุณหมอครับขอสักนิดหนึ่งเรื่องของโควิด-19 สถานการณ์ในจังหวัดภูเก็ตเป็นปลื้มมั้งครับ
ตอนนี้ในพื้นที่เองเนี่ยเมื่อวานก็มีผู้ป่วย PCR ประมาณ10 คน10 คน PCR หมายความคือจำเป็นที่ต้องนอนโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
นะครับ ATK นี้ช่วงนี้ก็ RTT ผ่านมานี่ก็อยู่ประมาณเกือบ200 คนถึงส่วนมากก็ไม่มีอาการอะไร
อืม
แล้วก็ สถานการณ์โควิดเองก็คงที่อยู่มาตลอดประมาณเดือนหนึ่งแหละอยู่ประมาณนี้150
อืม
ATK 150 ถึง 200 PCR ที่ต้องนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ10ที่มี ผู้ป่วยติดเชื้อ ปอดอักเสบนะครับอยู่ประมาณ 15 คน
ครับ
แล้วก็มาตรการเตียงทางสาธารณสุขเตียงรองรับก็ใช้เตียงอยู่ประมาณ
อืม
30% ก็ยังสามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึงตอนนี้เศรษฐกิจของภูเก็ตก็ดำเนินไปได้ด้วยดีครับก็มีนัก
อืม
ค่ะ
ท่องเที่ยวและเศรษฐกิจก็ ดีขึ้นครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับที่ให้เกียรติทางรายการมาให้ข้อมูลดีๆแก่พี่น้องประชาชนครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นายแพทย์กูทักกูเกตกุลนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนะภูเก็ตก็กำลังเศรษฐกิจกำลังคึกคักกำลังกลับมาอย่างเต็มที่นะครับน้องยิงออม
ค่ะ อืม ค่ะใครที่ไปเที่ยวภูเก็ตก็ไม่ต้องว่างเวิร์ดนะคุณหมอให้ความมั่นใจไว้แล้วนะคะ
อืม